Football History คลิปนี้ขอเสนอ มาร์โก้ รอยส์ชายสุดอาภัพ นักเตะผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง ถ้าพูดถึงหนึ่งในยอดนักเตะที่จงรักภักดี ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับทีมใดทีมหนึ่งมาอย่างยาวนาน และไม่เคยคิดจะทิ้งทีมไปไหน ทั้งยังมีความอับโชคที่สุดในวงการฟุตบอล ผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า ชื่อของมาร์โก้ รอยส์คือคนคนนั้นครับ ชายผู้มอบทั้งชีวิตให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรซึ่งเป็นที่รักของเขา แม้จะมีโอกาสกับข้อเสนอที่ดีเข้ามามากมาย แต่ใจของเขายังเป็นดอร์ทมุนด์เสมอมาครับ และสุดท้ายเขาก็ได้ปิดฉากกับทีมรักไปแบบไม่สมหวังอีกครั้ง หลังแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเราเชื่อว่าใครหลายๆคน ส่วนใหญ่คงเชียร์ดอร์ทมุนด์และอยากให้รอยได้แชมป์รายการใหญ่ๆอีกสักครั้ง เพื่อปิดฉาก สิบสอง ปีกับทีมรักไปแบบสวยงาม พร้อมเตรียมขึ้นแท่นเป็นตำนาน เป็นเจ้าชายของเสือเหลืองไปแบบสมเกียรติ แต่ทว่าโชคชะตามันช่างใจร้ายกับผู้ชายคนนี้เหลือเกินครับ ความสำเร็จเพียงแค่ สี่ รายการ ซึ่งเป็นบอลถ้วยในประเทศทั้งหมด นั่นคือเดเบโพคาสองสมัย และ เด เอฟ แอล ซูเปอร์คัพอีก สอง สมัย มันอาจจะดูน้อยเกินไป ถ้าหากเทียบกับความรัก ความทุ่มเท ความภักดี ที่เขามอบให้สโมสรตลอดมา สุดท้ายในวัย สามสิบห้า ปี รอยประกาศอำลาเสือเหลืองอย่างเป็นทางการ ปิดฉากอีกหนึ่งนักเตะที่รับใช้สโมสรหนึ่งยาวนานที่สุดในยุคปัจจุบันเอาไว้ตรงนั้นครับ ซึ่งเรื่องราวของมาร์โก้ รอยส์นักเตะที่อาภัพที่สุดคนหนึ่ง มีไทม์ไลน์ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง เราจะพาไล่ย้อนเส้นทางของเจ้าชายเสือเหลืองคนนี้กันครับ ย้อนกลับไปในวัยเด็กเขาเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า เกิดและเติบโตขึ้นในเมืองดอร์ทมุนด์ท่ามกลางกีฬาฟุตบอลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้รอยน้อย กลายเป็นแฟนบอลของเสือเหลืองตั้งแต่จำความได้ไปโดยปริยาย และเขามีสายเลือดที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลอย่างเต็มภาคภูมิครับ พ่อของเขาเป็นโค้ชสโมสรท้องถิ่นเล็กๆในเมือง พร้อมสอนลูกชายฝึกทักษะลูกหนังเป็นชีวิตจิตใจ ตั้งแต่อายุสี่ขวบทำให้เจ้าหนูรอยหลงรักฟุตบอล และมีความฝันว่าจะเล่นให้ดอร์ทมุนด์ทีมเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเขาบ้าฟุตบอลเข้าเส้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ทั้งมีพรสวรรค์ที่มันเอ่อล้นออกมา จนคุณแม่ทนไม่ไหว เพราะถ้าวันไหนไม่ได้ออกจากบ้าน เขาจะใช้อะไรก็ตามที่เป็นทรงกลมมาเดาะเล่นทุกวัน ทั้งที่มีอายุเทียบเท่ากับการศึกษาระดับอนุบาลเท่านั้น ทำให้เจ้าหนูรอยถูกส่งไปเล่นกับทีมท้องถิ่นในละแวกบ้านอย่าง เอส วี dortmund จนกระทั่งเข้าสู่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก หรือตอนที่เขาอายุ เจ็ด ขวบ ความฝันของเด็กหนุ่มคนนี้มันก็เป็นจริงครับ เมื่อเขาได้เข้าอะคาเดมี่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นทีมรักทีมเดียวที่เขาต้องการลงเล่นให้มาตลอด และแม้จะอยู่กับชุดเยาวชนของทีมมาอย่างยาวนาน เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี แต่เส้นทางของรอยกับเสือเหลืองหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ครับ เพราะในปี สองพันหก ด้วยการคัดกรองนักเตะเยาวชนที่มีความเข้มข้นมากๆในแต่ช่วงอายุ รอยถูกคัดชื่อออกจากทีมครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าบอบบางและตัวเล็กเกินไป นั่นหมายถึงความฝันของเขามันพังทลายลง ทั้งความผิดหวังความเสียใจ การถูกปฏิเสธจากทีมรัก ทีมที่ใฝ่ฝันอยากลงเล่นมาตลอด มันยากที่จะยอมรับครับกับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง แต่ชีวิตคนเรามันต้องดำเนินต่อไปครับ รอยไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาออกมาพิสูจน์ตัวเองกับทีมในระดับลีกสามของประเทศ อย่างรอตไวท์อาร์เลน พร้อมเริ่มต้นกับทีมสำรองในช่วงแรก ก่อนจะถูกเรียกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในเวลาต่อมา โดยตำแหน่งที่เขาลงเล่น คือกองกลางตัวรุกครับ แต่เขาก็ไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่าไหร่ ซึ่งในช่วงขวบปีแรกกับรอตไวท์อาร์เลน รอยลงสนามเป็นตัวจริงไปแค่ สอง เกม และยิงได้แค่ หนึ่ง ประตู แต่พอเข้าสู่ปีที่สอง เขาเริ่มมีพัฒนาการขึ้นอย่างชัดเจนครับได้ลงเล่นสม่ำเสมอมากขึ้นเรื่อยๆและจบด้วยผลงานลงเล่น ยี่สิบแปด นัดทำได้ สี่ ประตูซึ่งผลงานของเขามันก็ไปเข้าตามแมวมองของโบรุสเซียมึนเช่นกลาดบัคครับด้วยความที่มีพรสวรรค์โดดเด่นอยู่แล้วรอยก้าวกระโดดจากดิวิชั่นสามขึ้นมาบุนเดสลีกาทันทีครับค่าตัวหนึ่งล้านยูโรเพื่อคว้าตัวมาร่วมทัพในปี สองพันเก้า และเขาก็กลายเป็นกำลังสำคัญเป็นจอมทัพที่ทีมสิงห์หนุ่มขาดไม่ได้ทันทีครับฤดูกาลแรกเขาลงสนามไป สามสิบสาม นัดยิงได้ แปด ประตูพร้อมประกาศให้โลกรู้ว่าตำแหน่งตัวรุกในบุนเดสลีกาเขาสามารถวัดได้ทุกคนซึ่งวงการฟุตบอลเยอรมันก็เริ่มมีการจับตามองเขามากขึ้นครับถึงการให้ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่เพราะที่ผ่านมารอยไม่เคยผ่านประสบการณ์ทีมชาติชุดเยาวชนเลยครับจนกระทั่งการย้ายมาเล่นให้กับกลัดบัคเพียงแค่ปีเดียวเขามีชื่อติดทีมชาติเยอรมันครั้งแรกให้กับชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และหลังจากนั้นไม่นานโดยผลงานที่โดดเด่นกับสิงห์หนุ่มรอยติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างโยอาคิมเลิฟที่ให้โอกาสเขามีส่วนร่วมในเกมกระชับมิตรนัดเจอกับมอลตาหลังจากนั้นเขาก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อไปก่อนจะมาพีคที่สุดในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เมื่อเขาทำได้ถึง สิบแปด ประตูจบฤดูกาลด้วยการมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำปีของบุนเดสลีกาทั้งมีชื่อโด่งดังไปทั่วยุโรปเป็นดาวรุ่งที่หลายทีมต้องการตัวไปร่วมทัพและมีข้อเสนอที่ดียื่นเข้ามามากมายแต่แน่นอนว่าหัวใจของเขามันไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหนครับเขาเลือกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หนึ่งในทีมรักที่สุดเสมอมาซึ่งในช่วงเวลานั้นเขาออกมายอมรับครับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ในฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ที่เขาได้ย้ายกลับมาทำตามความฝันอีกครั้งกับดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านยูโรภายใต้การคุมทัพของเยอร์เกนคล็อปที่เพิ่งคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาสองสมัยติดต่อกันรอยเข้ามาเติมเต็มและกลายเป็นสามประสานที่ลงตัวสุดๆของทีมครับที่ประกอบไปด้วยตัวเขาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และมาริโอเกอร์เซ่ทั้งช่วยกันสร้างผลงานเล่นในแบบโคตรน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดทีมหนึ่งในยุโรปพวกเขาสถาปนาตัวเองเป็นนักเตะระดับโลกกันแบบพร้อมเพรียงแต่อย่างไรก็ตามครับแม้พวกเขาจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนแต่ทว่าระดับสโมสรอย่างดอร์ทมุนด์มันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจและไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีครับเนื่องจากทีมที่ขัดขวางและอยู่บนจุดสูงสุดของเยอรมันนั่นคือบาเยิร์นมิวนิกทีมที่เต็มไปด้วยสุดยอดนักเตะซึ่งในฤดูกาลเดียวกันนั้นดอร์ทมุนด์ก็จบฤดูกาลโดยการเป็นแค่รองแชมป์บุนเดสลีกานั่นคือความผิดหวังครั้งแรกของรอยกับดอร์ทมุนด์ครับและเท่านั้นยังไม่พอเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาช่วยกันฝ่าฟันทะลุมาถึงรอบชิงได้ก็ต้องมาบรรจบกับคู่แข่งอย่างบาเยิร์นอีกครั้งและแม้ว่าจะสู้กันได้อย่างสูสีแต่สุดท้ายรอยก็ต้องอกหักอีกครั้งครับเขาผิดหวังถึงสองครั้งในปีเดียวกันแต่ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปครับและในปีต่อมาฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เป็นปีที่รอยเจิดจรัสมากที่สุดเขาทำผลงานได้อย่างสุดยอด ยี่สิบสาม ประตูกับอีก สิบแปด แอสซิสต์ทุกรายการแต่ในเรื่องของความสำเร็จทั้งในบุนเดสลีกาหรือแชมเปี้ยนลีกเขาก็ยังไปไม่ถึงฝันสักทีจนนักเตะหลายคนในทีมเริ่มถอดใจและมองหาความสำเร็จให้ตัวเองในอาชีพของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเลวันดอฟสกี้มัตฮุมเมลและมาริโอเกอร์เซ่ ต่างก็สละความฝันที่เคยตั้งไว้กับดอร์ทมุนด์เปลี่ยนขั้วย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเหลือเพียงแค่รอยที่เลือกจะยืนหยัดสู้กับทีมต่อแม้จะมีข้อเสนอจากทีมใหญ่ในยุโรปเข้ามามากมายรวมไปถึงบาเยิร์นเองก็ตามมาโก้รอยที่ก้าวไปสู่นักเตะระดับโลกแล้วตอนนั้นเขาควรจะมีความสำเร็จที่มากกว่านี้แต่แน่นอนครับความภักดีก็มีราคาที่ต้องจ่ายรอยห่างไกลความสำเร็จในระดับสโมสรไปเรื่อยๆเพราะดอร์ทมุนด์เสียตัวหลักของทีมออกไปแทบทุกปีแม้บางฤดูกาลจะทำผลงานได้ดีและใกล้เคียงถึงการเป็นแชมป์แต่สุดท้ายก็มักจะจบด้วยการเป็นพระรองอยู่เสมอในความผิดหวังนั้นรอยได้แต่ยิ้มและยอมรับอย่างเต็มใจครับว่าอย่างน้อยที่สุดเขาก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเลือกความฝันในการเล่นให้ดอร์ทมุนด์ตอนนี้เขาทำมันได้แล้วแม้จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างใครแต่มันคือความภาคภูมิอย่างสุดหัวใจของตัวเขาหรืออย่างน้อยๆถ้าทำกับดอร์ทมุนด์ไม่ได้กับทีมชาติเยอรมันก็คงมีโอกาสไม่น้อยครับเพราะเขาก็ถือเป็นหนึ่งในนักเตะเยอรมันที่มีความสำคัญมากที่สุดคนหนึ่งของทีมทั้งเป็นคนโปรดของเลิฟมาตลอดเขาติดทีมชาติครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด ในสมัยเล่นให้กลัดบัคและเริ่มพีคขึ้นเรื่อยๆในนามทีมชาติจนถูกยกให้เป็น Golden Generation ของเยอรมันแต่กลับกันในแง่ของความเป็นจริงความโชคร้ายที่มีผลในฐานะอาชีพมันกลับมาเยือนเขาแบบไม่มีกักครับโดยเฉพาะทุกๆครั้งที่ความฝันของนักเตะทุกคนหมุนเวียนสี่ปีมาบรรจบนั่นคือฟุตบอลโลกครับในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ คือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่สุดที่เขามีลุ้นอย่างเต็มตัวเพราะด้วยอายุ ยี่สิบห้ากะรัตและถูกวางให้เป็นตัวรุกคนสำคัญของทีมหลังได้สัมผัสเกมทีมชาติรายการใหญ่ครั้งแรกไปแล้วในศึกยูโร สองพันสิบสอง เรียกได้ว่าเยอรมันในตอนนั้นเต็มไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีจนก้าวขึ้นมาเป็นระดับโลกแทบทุกคนตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปยันกองหน้าทั้งตัวจริงตัวสำรองทั้งตัวของรอยเองก็อยู่ในสภาพร่างกายดีสุดและพร้อมแบบสุดๆเพราะฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ที่เพิ่งจบลงไปก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มต้นขึ้นนั้นเขาฝากผลงานเอาไว้กับดอร์ทมุนด์ สิบหก ประตู สิบสี่ แอสซิสต์จาก สามสิบ นัดในลีกแต่ทว่าก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้นมันจะมีการแข่งขันอุ่นเครื่องกระชับมิตรกันก่อนครับซึ่งในเกมกับอาร์เมเนียแม้เยอรมันจะชนะไปได้ หกหนึ่ง แต่ตัวของมาโก้รอยคือคนที่ดวงแตกและอาภัพแบบสุดๆครับเขาได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าอย่างรุนแรงจนต้องถอนตัวออกจากทีมชาติชุดที่ดีที่สุดในรอบหลายปีและมีสิทธิ์คว้าแชมป์มากที่สุดซึ่งสุดท้ายทีมชาติเยอรมันในบอลโลกครั้งนั้นพวกเขาสามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้จริงๆแต่ทว่าสำหรับรอยมันยากที่จะรับมือมากๆครับเพราะมันกลายเป็นความเจ็บปวดพร้อมๆกับความยินดีที่ได้เห็นเยอรมันชูถ้วยแชมป์โลกสำหรับผมมันคือความฝันที่แตกสลายเลยล่ะมันเจ็บปวดมากและยิ่งเจ็บแป๊บขึ้นมาอีกหลายเท่าเมื่อเห็นทีมคว้าแชมป์โลกโดยที่ไม่มีผมอยู่ตรงนั้นรอยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนั้นครับและการบาดเจ็บครั้งนี้มันถือเป็นจุดเริ่มต้นของอาการบาดเจ็บอีกมากมายหลายครั้งที่ตามมาจากบอลโลก สองพันสิบสี่ สองปีต่อมาในยูโร สองพันสิบหก รอยก็ฉายหนังม้วนเดิมซ้ำอีกแล้วครับทั้งที่ปีนั้นเขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับดอร์ทมุนด์จากการยิงไปถึง ยี่สิบ ประตูในลีกพาทีมจบรองแชมป์บุนเดสลีกาแต่ทว่าหลังจบบอลลีกเขาได้รับอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบอย่างหนักจนพลาดไปช่วยเยอรมันลุยศึกยูโรอีกครั้งและมันเป็นอีกครั้งที่รอยอกหักครับเขาอาภัพสุดๆเมื่อถึงทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนามทีมชาติความสำเร็จแรกในฐานะอาชีพของเขาเขาต้องรอถึงฤดูกาล สองพันสิ สิบหก สองพันสิบเจ็ด หลังจากหายเจ็บกลับมา เขามีส่วนร่วมพาทีมเข้าชิงเดเบโพคาวด้วยการยิงประตูขึ้นนำบาเยิร์นมิวนิกในรอบรองชนะเลิศและผ่านเข้าชิงมาเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตก่อนจะเอาชนะและคว้าแชมป์ไปได้ในท้ายสุดทำให้รอยเริ่มนับหนึ่งความสำเร็จกับดอร์ทมุนด์แล้วทุกอย่างมันเหมือนจะไปได้ดีครับแต่รอยต้องเจออาการบาดเจ็บหนักและแย่มากที่สุดอีกครั้งในชีวิตการตรวจอย่างละเอียดและพบว่าเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดบางส่วนจากเกมนัดชิงนี้เองครับทำให้เขาพลาดการลงสนามในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด หลังจากหายเจ็บกลับมาเขาได้ลงสนามและมีชื่อติดทีมชาติไปลุยศึกฟุตบอลโลกที่มาบรรจบอีกครั้งในปี สองพันสิบแปด เขากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติเยอรมันในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ได้สำเร็จแต่ก็น่าเสียดายครับเพราะปีนั้นตัวของเขาไม่ได้อยู่ในช่วงพีคเท่าสองทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาทั้งขุมกำลังของทีมชาติเยอรมันก็อ่อนแอลงไปมากเลยกลายเป็นว่าฟุตบอลโลกครั้งแรกของรอยจบลงด้วยการที่เยอรมันตกรอบแบ่งกลุ่มหมดสภาพแชมป์เก่าไปอย่างน่าเหลือเชื่อและมันยิ่งน่าแปลกใจมากๆอีกครั้งครับในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอยก็เลือกที่จะถอนตัวออกจากทีมชาติเองเพราะสภาพร่างกายที่ไม่เต็มร้อยของเขาหลังจากแบกดอร์ทมุนด์ในช่วงคาบเกี่ยวโควิด สิบเก้า มาอย่างหนักเขาลงเล่นมากกว่า ห้าสิบ เกมในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั้นการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับผม ผมภูมิใจเสมอเมื่อได้เล่นให้กับประเทศ แต่หลังจากมีปีที่เข้มข้นมาก และบรรลุเป้าหมายกับดอร์ทมุนด์ตามที่ตั้งใจไว้ ผมจึงมีเหตุผลส่วนตัวในการตัดสินใจให้ร่างกายได้พักฟื้น ผมจะใช้ช่วงเวลาพักอย่างคุ้มค่า เพื่อให้กลับมาเริ่มฤดูกาลใหม่ได้อย่างดีที่สุด และพอเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด รอยแทบไม่มีอาการบาดเจ็บเลยครับ เขาลงสนามไป สี่สิบเก้า เกมทุกรายการ พร้อมพาทีมคว้าแชมป์เดเบโพคาวเป็นสมัยที่สองได้สำเร็จในฐานะอาชีพของเขา รอยสร้างผลงานกับดอร์ทมุนด์เอาไว้อย่างสุดยอด และรักษามาตรฐานของตัวเองต่อไป ผ่านมาหลักปี สอง ปี จนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดอีกครั้ง อย่างฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จังหวะและเวลาไม่เคยเป็นใจให้เขาเสียทีครับ ทั้งๆที่ทำผลงานได้ดีมากๆกับสโมสรในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา แต่ทว่าบอลโลกครั้งนี้กลับเป็นปรากฏการณ์พิเศษครับ เพราะกาตาร์ที่เป็นเจ้าภาพ ย้ายเวลาการแข่งขันจากซัมเมอร์มาเป็นช่วงหน้าหนาว มันเท่ากับว่าต้องเลื่อนไปอีก หก เดือน แต่กระนั้นเขาที่พยายามรักษาฟอร์ม รักษาความฟิตเพื่อบอลโลกที่น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย เขาต้องอกหักอีกครั้งครับ คราวนี้เขาเจ็บข้อเท้าที่ทำให้ต้องพักยาว และอดไปลุยศึกฟุตบอลโลก ภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิก ที่ว่ากันว่าเป็นเยอรมันชุดที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ รอยในวัย สามสิบสาม ปีตอนนั้น เขาคว้าถ้วยระดับแชมป์เมเจอร์มาได้เพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้น หากเทียบกับฝีเท้าที่แสดงออกมาตลอดช่วงเวลาที่ดีที่สุด มันน่าเสียดายมากๆ และคงต้องยอมรับครับ ว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่อับโชคมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้ ยิ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในระดับสโมสร เป็นฤดูกาลที่ดอร์ทมุนด์เข้าใกล้คำว่าแชมป์ลีกมากที่สุด พวกเขานำเป็นจ่าฝูง มี เจ็ดสิบ คะแนนจนถึงนัดที่ สามสิบสาม ห่างบาเยิร์นมิวนิก สอง แต้มที่มี หกสิบแปด คะแนน ซึ่งในนัดสุดท้าย พวกเขาขอแค่ชนะก็จะการันตีคว้าแชมป์บุนเดสลีกาทันที แต่ที่ดอร์ทมุนด์เขาไม่ทำกันแบบนั้นครับ ก่อนเกมหลายสื่อและแฟนบอลทั่วโลกต่างคาดหวังให้รอยปลดล็อกและสมหวังแชมป์ลีกครั้งแรกให้ได้สักที แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตาของเขาครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือดอร์ทมุนด์ทำได้เพียงแค่ไล่ตามตีเสมอไมนซ์ไป สองสอง สอง ส่วนคู่แข่งแย่งแชมป์อีกฟากอย่างบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาเอาชนะโคโลนไปได้ สองหนึ่ง ทำให้มีคะแนน เจ็ดสิบเอ็ด แต้มเท่ากันแต่สุดท้ายบาเยิร์นปาดหน้าดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์ด้วยเพียงแค่ผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าภาพที่แฟนบอลทั่วโลกเห็นในตอนนั้นคือมาร์โก้รอยที่นั่งลงกับพื้นพร้อมเอาเสื้อปกปิดใบหน้าที่มันเต็มไปด้วยคราบน้ำตาแห่งความผิดหวังและเสียใจซึ่งเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ใจร้ายสำหรับเขาอย่างมากครับและนับเป็นครั้งที่เจ็ดที่รอยเป็นได้แค่พระรองในเวทีบุนเดสลีกาซึ่งการอกหักในแต่ละครั้งมันเป็นความเจ็บปวดที่อยู่ลึกๆในใจของเขาแน่นอนหลังจากพลาดการได้แชมป์ไปแบบเจ็บปวดสุดๆมาร์โก้รอยที่อายุมากขึ้นและฟอร์มที่เริ่ม drop ลงบวกกับอาการบาดเจ็บที่คอยรบกวนเขาอยู่ตลอดเขาจึงตัดสินใจสละปลอกแขนกัปตันทีมหลังทำหน้าที่นี้มามากกว่าห้าฤดูกาลเต็มผมมีเรื่องสำคัญจะบอกพวกคุณผมใช้เวลาคิดอยู่นานในช่วงปิดฤดูกาลผมได้ตัดสินใจที่จะส่งปลอกแขนกัปตันทีมให้คนอื่นขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนนับเป็นเกียรติและภูมิใจอย่างมากที่ได้ทำหน้าที่นี้มาตลอดห้าปีผมมั่นใจว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในการหาผู้สืบทอดตำแหน่งกัปตันทีมต่อไปรอยกล่าวถึงการสละปลอกแขนเอาไว้แบบนั้นครับซึ่งถ้าดูแบบผิวเผินสิ่งนี้อาจจะปกติและดูไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรครับแต่นี่คือสิ่งที่ยืนยันความเป็นตัวของมาร์โก้รอยได้เป็นอย่างดีแม้ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนเขาพร้อมที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสมอเพราะถ้าเอาจริงๆรอยสามารถทำหน้าที่กัปตันจนถึงวันสุดท้ายที่อยู่กับสโมสรก็ไม่มีใครว่าอะไรครับแต่เขาคำนึงถึงสโมสรเป็นอันดับแรกแล้วแบบนี้จะไม่ให้แฟนบอลเสือเหลืองหลงรักเขาแบบสุดหัวใจได้อย่างไรและถึงแม้จะไม่ใช่แฟนดอร์ทมุนด์ก็คงต้องหลงรักผู้ชายคนนี้ไม่มากก็น้อยครับเข้าสู่ฤดูกาลล่าสุดมาร์โก้รอยกับดอร์ทมุนด์เดินทางมาถึงสัญญาปีสุดท้ายซึ่งตัวเขาก็ได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาออกไปหลังอยู่กับทีมมายาวนาน สิบสอง ปีอันที่จริงทุกคนน่าจะเริ่มสังเกตกันได้ครับจากบทบาทและการลงสนามที่น้อยลงเพราะอายุที่มากขึ้นของเขาและอาจจะนึกไปถึงช่วงเวลาที่ต้องอำลากันแล้วซึ่งก่อนจบฤดูกาลไม่นานเขาประกาศอำลาดอร์ทมุนด์จริงๆครับเอาล่ะผมจะเริ่มยังไงดีถึงแฟนบอลเสือเหลืองทุกคนผมมีโอกาสลงเล่นในสนามที่ยอดเยี่ยมนี้มา สิบสอง ปีผมใช้เวลามากกว่าครึ่งชีวิตที่สโมสรแห่งนี้ผมมีความสุขมากทุกวันซึ่งมันมีทั้งช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและยากลำบากอยู่ด้วยผมตัดสินใจว่าจะไม่ต่อสัญญากับทีมออกไปตอนนี้ผมรู้ว่ามันยากที่จะบอกลาและอธิบายความรู้สึกได้อย่างถูกต้องแต่ผมก็ดีใจที่ตอนนี้ทุกอย่างมีความชัดเจนรอยประกาศอำลาแฟนๆเอาไว้แบบนั้นครับแม้ฤดูกาลสุดท้ายของรอยกับดอร์ทมุนด์ผลงานในลีกจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ผลงานในแชมเปี้ยนลีกพวกเขาทะลุเข้าถึงรอบชิงทั้งที่อยู่ใน Group of Death แต่ก็สามารถฝ่าฟันเข้ารอบมาเป็นที่หนึ่งจนได้และสำหรับใครหลายๆคนที่ไม่ใช่แฟนดอร์ทมุนด์ก็คงแอบเอาใจช่วยเขาครับเพราะอยากเห็นชายคนนี้ได้ชูถ้วยแชมป์รายการใหญ่ๆส่งท้ายกับดอร์ทมุนด์บ้างแต่สุดท้ายมันก็ลงเอยแบบเดิมครับรอยอกหักอีกครั้งเขาได้รับความผิดหวังอาภัพครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นฉากจบที่ไม่สมบูรณ์แบบเอาซะเลยแต่ก็นั่นแหละครับบางอย่างเราเลือกไม่ได้แม้ในเรื่องความสำเร็จของรอยอาจจะไม่ได้กอบโกยมากนักกับดอร์ทมุนด์เขามีเพียงแชมป์เดเอฟเบโพคาลสองสมัยกับ ดี เอฟ แอล ซูเปอร์คัพสองสมัยแต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาให้เห็นกับสโมสรแห่งนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องราวชวนหลงรักครับย้อนกลับไปในสมัยที่เขามีโอกาสย้ายออกจากดอร์ทมุนด์มันมีหลายครั้งมากๆครับแต่ทุกครั้งเขาเลือกที่จะปฏิเสธแม้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จและได้ค่าเหนื่อยที่สูงมากกว่าเดิมอย่างในปี สอ องพันสิบสอง ที่ดอร์ทมุนด์ดึงตัวกลับมาก็มีบาเยิร์นมิวนิกที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาพร้อมส่งจุ๊บไฮเกตมาพูดกล่อมแต่ใจของรอยนั้นเลือกเสือเหลืองไปแล้วครับและครั้งต่อมาในปี สองพันสิบสี่ เปแอสเชอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมแบบจริงจังแต่รอยก็ตอบปฏิเสธแม้ในอีกหนึ่งปีให้หลังเปแอสเชจะกลับมาใหม่ด้วยค่าเหนื่อยที่สูงกว่าเดิมทว่านั่นก็ไม่อาจเปลี่ยนใจรอยได้ครับทั้งในทีมที่ครองเจ้ายุโรปมากสุดอย่างเรอัลมาดริดเขาก็เลือกที่จะปฏิเสธเช่นกันรวมไปถึงบาร์เซโลนาที่เคยส่งตัวแทนมาพูดคุยแต่ก็ทำอะไรหัวใจของเขาที่มีให้ดอร์ทมุนด์ไม่ได้และอีกหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบแปด แมนซิตี้ที่ยื่นข้อเสนอบวกค่าเหนื่อยก้อนโตเข้ามาแต่รอยก็ยังยืนยันคำเดิมครับดอร์ทมุนด์คือบ้านของผมนี่คือหนึ่งในคำพูดที่ยืนยันความเป็นตัวตนของรอยได้เป็นอย่างดีครับถ้วยรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่ความจงรักภักดีของเขามันมีมูลค่ามากกว่านั้นอย่างมหาศาลจากเด็กน้อยผอมบางในวันนั้นเขากลายเป็นกัปตันผู้ยิ่งใหญ่แห่งดอร์ทมุนด์ในแบบฉบับของตัวเองทุ่มเททุกอย่างเพื่อสโมสรทั้งในและนอกสนามทั้งในวันที่เขารู้ตัวเองว่าไม่ใช่กำลังสำคัญของทีมอีกต่อไปเขาก็พร้อมมอบปลอกแขนแห่งผู้นำให้รุ่นน้องและไม่ได้คิดคำนึงว่าตัวเองต้องมาก่อนแต่เขาทำเพื่อทีมไม่ใช่เพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียวในแง่ของผลงานรอยกลายเป็นดาวซัลโวตลอดกาลอันดับสองของดอร์ทมุนด์ที่จำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประตูทั้งที่ตำแหน่งของเขาไม่ใช่กองหน้ากับแอสซิสต์อีกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครั้งจากการลงสนามทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเก้า นัดสุดท้ายชายผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังตั้งแต่ตอนเด็กที่ถูกคัดตัวออกจากดอร์ทมุนด์ผิดหวังจนกระทั่งวันสุดท้ายของเขากับสโมสรแห่งนี้บทชีวิตโชคชะตาของเขามันช่างดูใจร้ายมากๆจริงครับรอยตาแดงก่ำทรุดลงไปนั่งกับพื้นหญ้าและจ้องมองเหรียญรองแชมป์มันบีบหัวใจแฟนบอลดอร์ทมุนด์หรือแฟนคลับมากเหลือเกินมันเป็นฉากจบที่สะเทือนใจไม่น้อยณตอนนี้ไม่รู้ว่าอนาคตของเขาจะไปอยู่กับทีมไหนลีกอะไรแต่ถ้าขออะไรได้สักอย่างแฟนบอลอย่างเราคงอยากเห็นเขาประสบความสำเร็จอีกครั้งแม้จะในช่วงปลายอาชีพการค้าแข่งก็ตามโชคดีในเส้นทางต่อไปเจ้าชายแห่งเสือเหลืองและนี่คือเรื่องราวของมาร์โก้ รอยส์ชายสุดอาภัพนักเตะผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง